ต่อไปก็เป็นแม่ค้าโครงการคนละครึ่งนี่นะ
ค่ะ อืม
ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้แต่เมื่อวานนี้เราก็เสนอข่าวไปแล้วครับแหม่มเกษณีรุ่งวิทย์หงหงสกุลนี่นะ
อืม
ครับก็บอกแล้วนะครับบอกว่านี่นะเรื่องของแม่ค้าที่ขายของแล้วก็อยู่ในโครงการคนละครึ่งที่อุบลราชธานีนี่นะ
อ่าฮะเป็นไง
ครับเมนูละ100 บาทแต่ปรากฏว่าไปจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งแต่แม่ค้านั้นไปคิดเพิ่ม
เก็บอะไร
นะอีก10 บาทครับเนี่ยเป็นค่าเน็ตไว้อย่างนั้นครับนี่นะโอ้ยมันเป็นได้ยังไงครับวิจารณ์กันเยอะ
โอ้ อืม อืม
คุณเยาวเรศรัตนพรนะแม่ค้าที่ตกเป็นข่าวที่ขายเนื้อที่ขายจุซอยเนื้อครับเนี่ยที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับปรากฏว่าวันนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เยอะท่านพาณิชย์จังหวัด อุบลราชธานีเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปทำความเข้าใจบอกว่าทำแบบนี้มันผิดครับเพราะฉะนั้นต้องเสียค่าปรับด้วยแต่เนื่องจากว่าแม่ค้าคนนี้คุณเยาวเรศนี่นะเป็นรถเข็นครับ เพราะฉะนั้นอัตราการจับนะครับก็คงจะไม่เกิน 1,000 บาทแต่ต้องประกาศแจ้งนะครับว่าเมื่อทำผิดแล้วจะต้องถูกปรับด้วยแล้วก็ไปขอให้คุณเยาวเรศนั้นไปถอน จากโครงการคนละครึ่งกับธนาคารกรุงไทยต่อไปเพราะฉะนั้นก็เลยฝากนะครับว่าร้านค้าต่างๆที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งนั้นต้องประกาศเตือนกันทำแบบนี้ไม่ได้ท่านมีความผิดนะครับ
อืมค่ะวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งก็มีปัญหามาแล้วนะคะและนี่ยังต้องพูดว่าเจ้าเล่ห์นะคะในการที่จะมาเก็บเงินเอากำไรเข้าสู่ตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ
ครับ อย่างนั้นก็ได้ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง